สวัสดีค่ะทุกทุกท่านกลับพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีและในครั้งนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ที่สิบหกและอาทิตย์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมมาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็วันพุธเนี่ยในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะจะมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาให้เราต้องคิดหนักละเตือนไว้สักนิดนึงค่ะว่าให้ระมัดระวังการตัดสินใจใช้เงินก้อนใหญ่นะแต่ในเรื่องของการงานค่ะยังถือว่าคล่องตัวแล้วก็คนที่โสดอยู่นะมีโอกาสได้พบคนถูกอกถูกใจ ส่วนดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันเสาร์แล้วก็วันพุธกลางคืนเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าในสุดสัปดาห์นี้ไม่เหมาะกับการติดต่อเรื่องเงินค่ะหรือการลงทุนใดๆเนี่ยนะคะแต่คุณมีดวงของการเสี่ยงโชคอยู่บ้างเล็กๆสุดสัปดาห์นี้นะคะจะดวงดีในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะเรียกว่าเราทำบุญเสริมดวงเนี่ยจะได้ผลอย่างเต็มที่เลยทีเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ค่ะในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางค่ะหรือการวางแผนท่องเที่ยวเนี่ยต้องระมัดระวังการใช้จ่ายสักนิดหนึ่งอาจจะมีเกณฑ์การที่เกินงบไปแต่ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องงานเนี่ยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าก้าวหน้าเป็นอย่างดีระมัดระวังค่ะจะมีเรื่องของการผิดนัดเลื่อนนัดไว้บ้างนะคะสำหรับสีมงคลในวันหยุดนี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลสีน้ำเงินสีครีมแล้วก็สีโอโรสส่วนเครื่องประดับนำโชคค่ะในรอบสัปดาห์นี้นะก็จะเป็นเครื่องประดับที่เป็นเพชรเป็นมรกตแหวนเงินแล้วก็ไข่มุกค่ะเรียกว่าใส่ติดตัวไว้นะก็จะนำโชคลาภมาให้กับเราส่วนเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะสักการะขอพรนะคะใครก็แล้วแต่นะคะที่อยากจะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานหรือช่วงนี้มีอุปสรรคปัญหาอะไรอยู่ก็แล้วแต่ให้ไปสักการะขอพรหลวงพ่อทวดนะคะแล้วก็องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเรียกว่าอุปสรรคต่างๆที่มีเนี่ยก็จะค่อยๆหมดไปแต่ถ้าเกิดเราอยากจะขอในเรื่องเงินทองหรือขอในเรื่องของโชคลาภเนี่ยให้ไปสักการะบูชานะคะองค์พระแม่รัศมีปู่ศรีสุโธแล้วก็หลวงพ่อทันใจค่ะเพราะว่าท่านทั้งสามองค์นี้นะคะจะดลบันดาลในเรื่องการเงินแล้วก็โชคลาภให้กับเราส่วนคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมค่ะหรือเกิดในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะก็คือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยขอให้ทำบุญกับคนพิการนะคะหรืออาจจะทำบุญที่เป็นยารักษาโรคนะคะอาจจะเป็นที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้อันนี้ส่งตรงนี้ค่ะจะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็จะได้พบช่องทางดีๆเข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตเรามีความก้าวหน้าแล้วเรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรก็ดีทำบุญเลี้ยงพระก็ดีนะคะขอให้มีถั่วงอกอยู่ในอาหารนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้เราประสบความสำเร็จต่างๆในชีวิตเนี่ยอย่างรวดเร็วทันใจ เราจะมาดูกันค่ะว่าเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเอ่อชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลขสามเลขสองเลขหนึ่งเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้าเน้นไปที่เลขสามกับเลขสองสำหรับชุดจับคู่ สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามแปด ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง แปดหนึ่ง แล้วก็มาถึงเลขเด่นประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสามเลขสี่เลขสองเลขแปดเลขห้าเลขหกเน้นไปที่เลขสามกับเลขสี่ชุดจับคู่ สามศูนย์ สามเจ็ด สามหนึ่ง สามเก้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ เก้าสี่ อันนี้ก็เป็นทั้งเอ่อเลขเด่นประจำวันเสาร์และอาทิตย์เลยนะคะ อย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นให้ทานนะอันนี้เป็นข้อสำคัญมากๆเลยเฉพาะกับคนที่เขาด้อยกว่าเราเพราะว่าอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราค่ะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะแล้วก็การเงินก็จะคล่องไม้คล่องมือด้วยแล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะครั้งหน้ากับรายการเลขเด่นประจำวันเสาร์อาทิตย์กับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนและขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ